ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕຸກສາວລາວຊຳເໜືອເດີ້ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອຍກໍຈະພາໄປກິນข้าวเนาะทุกคน กินข้าวนอกบ้านจ้า มื้อนี้ก็ไกลมาอยู่ระยองนี่ก็ได้หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะทุกคนก็จะเข้าสองอาทิตย์แล้วก็ประมาณสิบกว่าวันแล้วเนาะทุกคนแม่นบ่ก็ก็สิบประมาณสิบวัน ประมาณสิบวันแล้วเนาะทุกคน น้องตุ๊กก็วันที่ยี่สิบห้าน้องตุ๊กจะกลับบ้านแล้วเนาะทุกคน อาจจะบ่ได้ไปหาน้องนุชน้องอ่าน้องอ่าสาวนุชมณีกับน้องโนโน่พี่อู๊ดแล้วเนาะก็บ่ได้ไปหาอีกหลายๆคน อะไร จะบ่ได้ไปหายูทูบเบอร์อีกหลายๆคนที่อยู่ทางไทย บางทีก็อาจจะบ่ได้ไปกรุงเทพเด้อทุกคน เพราะว่าน้องตุ๊กจะกลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านแล้วค่ะ วันที่ยี่สิบห้าน้องตุ๊กจะกลับบ้านแล้ว เงิน <laughs> ตังค์หมดกลับบ้านได้ <laughs> ตังค์หมดกลับบ้านได้ค่ะ ต้องเที่ยวแล้วเราก็เก็บเงินกลับบ้านเนาะวันนี้ เดี๋ยวไปเที่ยวอยู่บ้านต่อ เที่ยวอยู่เวียงจันทน์ต่อนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าน้องตุ๊กจะไปกินอะไรวันนี้มาเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเด้อทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กเงินหมดแล้ว เงินหมดแล้วค่ะ ไปไหนไม่ได้แล้ว กลับบ้านอย่างเดียวค่ะ <laughs> ไปเที่ยวไสไม่ได้อีกแล้ว
อยู่ในนู่นเลยอ่ะหรือตรงนี้ตรงนี้จะโป่ง
นี่มุมนั้น
เออ
อยู่โซนเดียวกันเลยเนาะ
อืม
มันมันมันสอดเขาพี่ประจักษ์สอดเธอสอดจริงด้วย นี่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 
นะ
มันมันหลอนเนาะพี่
อืม แล้วเขาไปรอดไปรอด
เอออยู่อยู่นู่นเยอะ
ใช่ใช่
ใบชะพู นี่ไง ตรงนี้ไงเยอะมาก
โอ้ ยตัวเบ้อเร่อเลย เออน้ำก็ต้องเย็นก็ไม่ชอบอยู่น้ำร้อนๆก็ไม่ชอบอยู่มั้ง
อืมโอ้เยอะเลย
อ้าอ้วนด้วย
อืม
เออ อ้วนดี
สวยด้วย มีตัวเล็กๆด้วยนะ ตัวเล็กๆพันหนึ่งเหรอ
อันนั้นไม่ใช่ปลาคาร์ฟป่ะ ใช่ปะหรือลูกมัน
ครับ ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
เออ อาจจะใช่ก็ได้มั้งลูกปลาคาร์ฟ
<laughs> เยอะมากเลย
อืม
ฮะ
เออ
โอ้
ปลามังกร ยาวๆ เคยเห็น
ทุกคนมื้อนี้อ่า พี่หน่อยก็พาไปกินสเต็กกินสเต็กแล้วเราก็ออกมาเที่ยวต่อเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เรามาสวนสมุนไพร สวนสมุนไพรในระยองเนาะทุกคนขับมาตลอดทางเลยจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งมันเป็นยังไง สวนสมุนไพรจ้า ไป ทางไหน สวนสมุนไพรสมเด็จ พระเทพ อ่านไม่ออก
อันนี้ information
ไหนพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงไหน
พิพิธภัณฑ์จะอยู่อาคารสีขาวค่ะ ถ้าจะเยี่ยมชมต้องลงทะเบียนนะคะ
อ๋อ
โซนอันนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะคะ
อืม
โซนด้านหลังเนี่ยก็จะมีอาคารสีขาวแล้วก็มีห้องกระจกตรงนี้เลย แล้วก็
สีขาวหรือสีไข่ไก่เนี่ย
อ่าใช่ตรงนี้เลยจ้ะ
<laughs> บอกอาคารสีขาวพี่หาตั้งนาน
อยู่ตรงนี้เลยไอ้ตรงนี้แล้วก็เดินผ่านทางเชื่อมไปจะมีอีกสองห้อง
เออ ขึ้นบนเหรอทางเชื่อม
ทางเชื่อมตรงนั้นนะคะที่มีหลังคาเขียวอยู่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะไปตรงนั้นน่ะแนะนำให้ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวช่วงสี่โมงอ่ะจะมีการทำความสะอาดใช่
จะปิดเหรอ ไปเลยแล้วย้อนกลับมานี่เหรอ
อ่าใช่
โอเคขอบคุณมาก
เดี๋ยวไปด้านหน้าก็ได้เนาะ โอเค
ไปส่งหรือว่าให้เดินไปเอง
แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึงก็คือการนั่งรถแต่ว่าการนั่งรถในที่นี้เนี่ยจะออกเป็นรอบๆนะคะ นั่งด้วยไหมคะ
มี มีมีมีคนจอยไหม นั่งรถมีคนจอย
ไม่ไม่ ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ไปด้วย
แค่นั้นใช่ไหม ปิดกี่โมงเนี่ย
สี่โมงครึ่งค่ะ
อ๋อเฉพาะส่วนนี้ปิดสี่โมงครึ่ง
ใช่ค่ะนอก
ส่วน ออกกำลังกาย
ทุกส่วนแต่ว่าที่ส่วนถ้าเป็นส่วนออกกำลังกาย
มันจะเปิด
สองทุ่มเลย
สองทุ่ม
ใช่อันนี้เดี๋ยวไปรับน้ำชาได้เลยนะคะมีน้ำชาฟรีรองรับ
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ ถือถืออยู่เลย
ทุกคนทั้งเที่ยวทั้งได้ความรู้พร้อมเนาะ นี่น้องตุ๊กก็มาเบิ่งอ่าโครงการของเขาเจ้า
โรงแยกก๊าซธรรมชาติในประเทศไทย
เป็นการ แยก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แบบระบบนิเวศอันนี้ ที่แบบว่า น่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่าระยองนี่เป็นเมืองของอ่าอุตสาหกรรมเนาะทุกคนเนาะ
ก๊าซธรรม
ขบวนการแยกก๊าซธรรมศาสตร์
มากเลยทุกคน
ก็จะมีให้อ่านอยู่หลากหลายอยู่ดอกทุกคน นี่น้องตุ๊กถ่ายมาก็ค่อนข้างหลายเด้
ธรรมชาติ
มื้อนั้นน้องตุ๊กไปทั้งได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งความรู้ หลายอย่างอยู่
ลอย
ก็เลยถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะทุกคนเนาะบางคนอาจจะบ่เคยไป บางทีบางสิ่งที่อยู่ไกลๆอาจจะบ่ได้ไปเนาะทุกคนอาจจะบ่ได้เห็น อันนี้ก็เป็นโครงการของอันสมเด็จพระเทพเด้อทุกคน ก็บ่ฮู้ว่า อ่า เดี๋ยวจะมีพยากรณ์ที่เพิ่น มาอธิบายอยู่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็เลาะ เลาะทั้งวันเลยค่ะทั้งเลาะทั้งกินแต่ของอร่อยอร่อยเนาะทุกคนเนาะของแซ่บๆเดี๋ยวเราไปต่อกันจ้ะ ทุกคนเข้ามาบ่อนนี้เพิ่นจะมีบ่อนที่แบบว่าจำลองล่ะที่จะเห็น อ่าผลผลิตออกมาเป็นอ่ารูปร่าง ที่สำเร็จกับเป็นยังเป็นเม็ดที่ยังบ่ได้
เนื้อเมล็ด
ผลิตเนาะทุกคน
อันนี้เปลือกอันนี้สะเทาะแล้ว อันนี้
แล้วก็มีเครื่องสมุนไพรอีกหลายอย่างที่เพิ่นเอามาจำลองให้เบิ่งนะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย ส่วนอันนี้คือสมุนไพรที่เพิ่นผลิตสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้ว บางอย่างก็เคยเจอบางอย่างก็บ่เคยเจอเด้อทุกคน
วิวัฒนาการทางการแพทย์ไทย
ตำราเรียนหนังสือเรียน
ลุง
อันนี้คือ
มะตูม
อ่าอันนี้
อันนี้มะลุม
มะรุมอันนั้นอบเชย
อืม อืม
ใช่ไหมอันนี้
ใช่อบเชยที่ใส่เครื่องพะโล้
อบเชย มะมะแว้ง
อืม
มะแว้งเครือ
มะแว้งก็สำหรับแก้ไอ เอาไปทำ
ที่เป็นขมๆใช่ไหม
ไอ้ลูกอมลูกอมมะแว้งอ่ะ
เล็กๆเล็กๆขมๆใช่ไหม
เออ ก็เอาไป ทำเป็นลูกอมมะแว้งแก้ไอ
รักษาวัณโรคนะเนี่ย
อืม อืม
ขับเสมหะขับปัสสาวะแก้ไข้ ทำให้เจริญอาหาร ใบมีสรรพคุณบำรุงธาตุแก้ไอ
อืม
รักษาวัณโรค
อืม ชุมเห็ดเทศเมื่อกี้ไงที่เราดูอะ
สมเห็ดเทศ อ๋อ
เอาใบมัน ขับปัสสาวะ รักษาโรคผิวหนัง
เป็นยาขับพยาพยาธิ
พยาธิ พยาธิเขาเรียกพยาธิ
พยาธิ อ๋อ
หญ้าหนวดแมว
<laughs> ย่าหนวดแมว
ลดความดัน
แก้ตามปวด แก้ปวดตามข้อแก้ปวดหลัง
เป็นกระเพาะ
ลดความดันโลหิต
ก็แก้แก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
พี่ต้าจะกินอันเนี้ยลดความดัน
ตัวเดียว ได้
<laughs> ว่านหางจระเข้
ไม่มีอะไร
ไผ่อันนี้ใช่ไหมไผ่
เอาอีฟฮะ
ที่ ที่เขาเจ้าใส่แกง
เออไผ่ไผ่ไผ่ใส่แต่ใส่ได้แต่เราไม่ใส่เยอะ
อ๋อ
มันจะออกเหลืองเหลือง
มะกรูด ตะไคร้ ใบเตยหอม
คนนี้คือใคร หมอนี่ไงหมออีฟ บ้านแขกชุมชนอิสลาม
โชคโชคโชค
มะยอ เพชรสะเพชรสังฆาตเหรอ
เพชรสังฆาตแก้ริดสีดวงดี
เพชรหึง มีเพชรฆาตเพชรหึง
อ๋อ
เพชรสังฆาต
อืม
เพชรสังฆาต เออ เราไปกินเอาไปกินแก้ริดสีดวงดี ขาป้อม
ดูไม่รู้ล้ม
อ๋อต้นอบเชยเป็นแบบนี้ อ่ะก็เป็นแบบนี้เอาต้นอบเชย
ฟ้าทลายโจร
อืม
อันนี้บอระเพ็ดอันนี้รู้จัก <laughs> ขมมี
ผงอี
<laughs> ขมแท้ขมวะ
อ๋อนี่ไงจันจันเทศลูกมาแก้อย่างที่ก็ให้เป็นเม็ดอันนี้เป็น
อ๋อ
กัน
เปลือกแล้วก็เป็นเม็ด
ที่ที่เราชิมกันไหม
เออ
การเทศที่กินเนื้อทำไอ้
เออ
ไม่มาแก้แหละนะที่ก็ให้กินอ่ะ
นั่น
จะกินชามเกี้ย
จันเทศ
ค่ะ
อันนี้ไพร
มะระขี้นก
อันนู้นก็ไพรอันนี้ก็ไพร นู่นอะไพรไพร
อืม
ไพร
หญ้าหนวดแมวที่เราเห็นไม่รู้อ่ะ
อันนี้ขมิ้นชัน
อ๋อ อันนี้หญ้าหนวดแมวที่เห็นไม่รู้ ขมิ้นชัน อ้าวมันต่างกันเนาะ
วันนั้น
ตัวนี้ออกสีเหลืองๆตัวนี้ออกสีส้ม
วันนั้นที่ว่าไอ้แปลง แปลงอะไรนะแปลงไม่ใช่แล้วตอนนี้กลายเป็นแปลงแปลงขมิ้นวันนั้นที่คง ยกขึ้นมาเนี่ยกระปุกขนาดเนี้ย เอาไปขึ้นรถมาแล้วมั้ง
ๆไป ไปเลย
เดินมานอกนั่งรถชม
ค่ะสมาชิกครบแล้วนะคะ
ที่จริง ครบแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปขออนุญาตออกรถเลยค่ะ
เขามีรถไฟฟ้าเลย
ขณะรถวิ่งขอความร่วมมือไม่ลุกขึ้นยืนและไม่ลงจากรถระหว่างทางนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเข้าเยี่ยมชมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพนะคะ รถคันนี้ที่เรานั่งอยู่มีชื่อด้วยชื่อว่ารถจันเทพค่ะ ซึ่งเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะพาพวกเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในสวนสมุนไพรกัน พื้นที่สวนสมุนไพรนะคะ จะมีเนื้อที่ หกสิบ ไร่ค่ะ ใน หกสิบ ไร่นี้มีการรวบรวมต้นไม้สมุนไพรไว้มากกว่า ห้าร้อยเก้า ชนิด ทั้งหมดนี้ถูกจำแนกออกเป็น ยี่สิบ กลุ่มตามสรรพคุณในการรักษาโรคและก็บรรเทาอาการป่วยต่างๆค่ะ ในนี้เนี่ยมีทั้งสมุนไพรที่สามารถพบเห็นกันได้ทั่วไป
เดินไปสามสิบ
และก็สมุนไพรที่เสี่ยงสูญพันธุ์และก็หายาก อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกลุ่มแรกกันก่อนนะคะ ทางด้านขวามือจะเป็นกลุ่มพืชหอม สังเกตไม้ยืนต้นที่มีธงปักอยู่สี่ต้นนั่นคือต้นจันเทศ เป็นไม้ทรงสูงในทั้งสี่พระองค์
อ๋อเนี่ย ด้วย อืม
อันได้แก่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรคัตติยราชนารีค่ะ
มันเป็นลูก
สี่พระองค์นี้เสด็จมาที่นี่พร้อมกันเมื่อวันที่
เขียว
สิบแปด เมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เพื่อทำการเปิดพื้นที่สวนสมุนไพร และได้แยกและได้ยกต้นจันเทศให้เป็นไม้มงคลอนุสรณ์ที่นี่ด้วย โซนต่อไปค่ะคือโซนต้นการบูรนะคะยังอยู่ทางด้านขวาเช่นเดิม ต้นใหญ่ด้านในเนี่ยคือการบูรที่มีอายุเกือบจะ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
นี่เลย
เขาเนี่ยมาพร้อมกับต้นจันเทศเลยค่ะ เปลือกต้นนำไปสกัดได้จะได้เป็นเกล็ดการบูรที่บริสุทธิ์ ติดกันนะคะคือเทพทาโร เทพทาโรจัดเป็นสมุนไพรที่เสี่ยงสูญพันธุ์แล้วก็หาได้ยากด้วย
เดินมา
นอกจากนั้นไปยังขับลมได้ ต้นไม้ใหญ่ค่ะทางด้านขวาคืออบเชย
กินแล้วจะระเบิด
เนื้อไม้อบเชยนำมาทำเครื่องเทศและก็เครื่องปรุงเพื่อเอาไว้ใช้ประกอบอาหารอย่างเช่นพะโล้ที่พวกเราน่าจะเคยกินกันด้วย ซ้ายมือกันบ้างค่ะไม้ยืนต้นหน้าถนนกระเบา น้ำมันจากเมล็ดของกระเบามีส่วนช่วยรักษาโรคเรื้อนกลากเกลื้อนบำรุงผิวพรรณและก็รักษาโรค
ต้นกระเบา
ใคร
ผิวหนัง
ใครเป็นขี้กลากอะ
เอาเอาต้นนี้เนาะ
เม็ดมันเอา
หลังกระเบาค่ะเป็นไม้พุ่มมีชื่อว่ากระดูกไก่ดำสำหรับต้นนี้นะคะลำต้นจะเป็นสีดำแล้วก็มีลำต้นเล็กๆค่ะเหมือนกับกระดูกไก่เขาก็เลยได้ชื่อนี้มาเรียกกัน
อันนั้นเป็นแผงนี่ใช่ไหม
นี่นี่
นั่นเอง
นี่ต้นนี้
ต้นนี้ใช่ไหมนี่นี่นี่เออกระดูกไก่ดำ
เนี่ยเออ
ทางด้านขวามือนะคะจะเป็นกลุ่มยาถ่ายยาระบายมีต้นไม้มีหนามดูแล้วคล้ายกับกระบองเพชรอยู่ชื่อว่าสลัดไดป่า
เวียนหัวแหละ
น้ำยางสลัดไดป่าเนี่ยจะเป็นยาใช้ภายนอกคนส่วนใหญ่มักนำมาทาฝีแล้วก็ทาหูดแต่ว่ามีข้อควรระวังในการใช้งานนะคะ อย่าให้น้ำยางต้นนี้เข้าตาเด็ดขาดไม่งั้นตาของเราจะบอดสนิทและมองไม่เห็นถาวรใครจะใช้งานต้องระวังให้ดีเลย ส่วนต้นไม้ใหญ่นะคะในโซนนี้เกือบทั้งหมดเลยมีชื่อว่าต้นคูนหรือว่าต้นราชพฤกษ์ค่ะ
ต้นคู
สำหรับดอกคูนนะคะจัดเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยปัจจุบันนี้ได้มีการจดทะเบียนให้เป็นดอกไม้ประจำประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ต้นสูงสูง เข้า
นอกเหนือจากนั้นฝักคูนเนี่ยยังสามารถนำมาต้มได้นะคะก็จะแก้อาการท้องผูกได้ดี คนโบราณคนสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะนิยมนำมาทำเป็นยาลูกกลอนด้วย ลำต้นขนาดเล็กนะคะที่อยู่ ยกตัวอย่างเช่นพุ่มไม้ใบสีม่วงมีชื่อว่าต้นก้ามปูหลุดสำหรับต้นนี้มีฤทธิ์ช่วยขับฤดูขาวด้วยค่ะ
นี่
ด้านในไม้พุ่มสีเขียวแก่นะคะคือรากสามสิบสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะจะนิยมไปอยู่ในพวกยาสตรีต่างๆไม้พุ่มค่ะกำลังให้ดอกสีขาวเจตมูลเพลิงขาวและของคู่กันดอกสีแดงเจตมูลเพลิงแดง
เจ็ดสมบูรณ์
สมุนไพรต่างๆในกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ตั้งครรภ์นะคะเพราะว่าฤทธิ์ของเขาจะแรงค่ะ
มะขวิด
แต่จะเหมาะกับคนหลังคลอดและผู้และผู้ที่
มะขวิด
แห้ง
เป็นวัยทองมีส่วนช่วยกระชับมดลูกได้ดี
ว่าหาดู
ซ้ายมือเช่นเดิมต้นเสม็ดมีสองสีด้วยกันเสม็ดแดงและเสม็ดขาวนำ
เสน่ห์
ต้นใหญ่
ตัวเสม็ดมาตำและพอกไว้ตรงแผลได้มีส่วนช่วยสมานแผลได้ดีเลยค่ะ
เม็ดแดง
แต่ข้อแนะนำนะคะเปลี่ยนยาที่พอกไว้ด้วยเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ ขวามือไม้พุ่มสูงนะคะชื่อว่าต้นป่าช้าเหงาหรือว่าต้นหนานเฉาเว่ย สำหรับต้นนี้เนี่ยตามชื่อเลยป่าช้าเหงาเท่ากับป่ายาค่ะเป็นยาอายุวัฒนะเพราะว่ามีส่วนช่วยบำบัดรักษาโรคมะเร็ง
ต้นไหน ต้นเป็นเป็นเป็นต้นไหน
ด้านในต้นไม้ใหญ่ขวามือคือต้นปีบดอกปีบจะออกเยอะในช่วงหน้าหนาวเลยนะคะ
กาสลอง
อีกทั้ง
นี่ต้นนี้
ดอกของเขายังมีกลิ่นหอมมีส่วนช่วยในเรื่องของการบรรเทาโรคมะเร็งโพรงจมูก
กา
กระสลองสอง
สลอง
สมุนไพรในวงคอนกรีตทางด้านขวาด้านล่างค่ะเหงือกปลาหมอมีสองชนิด
ปี
อ้าวเนี่ยพอหมอมันเป็นแบบนี้เหรอ
ดอกสีม่วงกับดอกสีขาว
อืมนั่นแหละใบหยักหยัก
ตัวนี้นะคะจะมีส่วนช่วยทำให้เราเจริญอาหารกินได้เยอะขึ้นดูมีน้ำมีนวลและที่สำคัญค่ะขับน้ำเหลืองเสียให้ออกจากร่างกายได้ด้วย ซ้ายมือกันบ้างตรงกังหันลมค่ะ จะมีสมุนไพรที่ชูยอดอยู่หนึ่งชนิด มีชื่อเรียกว่าต้นตรีชวา
อ๋อตัว
สำหรับตรีชวานะคะ
ชวาดอก
เรา
จัดเป็น
ขาว
เราปลูกเราปลูกอยู่ที่สวนอ่ะ
สมุนไพรที่มีอยู่ในเนื้อเรื่องของรามเกียรติ์และก็วรรณคดีของท่านสุนทรภู่จังหวัดระยองด้วย
อืม
ซ้ายมือเช่นเดิมจะเป็นกลุ่มยาขับปัสสาวะ ด้านล่างคล้ายๆกับหญ้ากำลังชูยอดเลย ชื่อว่าโดไม่รู้ล้ม
อืม
ต้นนี้เนี่ยมีส่วนช่วยกระตุ้นกำหนัดนะคะ
ๆโดดไม่รู้ล้ม โดด
ที่ได้ชื่อว่าโดไม่รู้ล้มเนี่ยเพราะว่าเมื่อเราเหยียบลงไปบนตัวของเขานะคะ
ตอนรดน้ำ
ถึงกิ่งก้านของเขาจะหักแต่เมื่อเช้าค่ะ กิ่งก้านของเขาก็จะโด่งขึ้นมาเหมือนเดิม
ตอนรด
ก็เลยได้ชื่อนี้มาเรียกนะคะ
นางแย้ม
นางแย้ว
อีกทั้งยังเป็นพืชที่ทนไม้ทนมือจัดอยู่ในตระกูลเดียวกับวัชพืชด้วย ส่วนทางด้านบนตรงนี้มีเถาวัลย์ปกคลุมอยู่นั่นก็คือเถาวัลย์เปลี่ยน ในส่วนของเถามีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและลดไขมัน
ที่บ้านเรามีตัดทิ้งไปแล้ว
ก็เลยแนะนำนะคะสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน
เอาวันเปลี่ยน
ค่ะโดยสำหรับที่นี่นะคะ ก็จะเปรียบเสมือนปอดขนาดใหญ่ของคนในพื้นที่ชุมชนเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่จัดเป็นสวนสมุนไพรแห่งแรกของประเทศไทย และยังได้มีการรวบรวมพันไม้สมุนไพรไว้หลากหลาย
ต้นกระถินนะ
ทั้งหมดนี้ค่ะจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศ
ผักตบ ผักตบอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปไปสักกระเป๋าอ่ะ
ก็สามารถเข้ามาพักผ่อนออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์สูดโอโซนกันได้นะคะ
ฮะ
นี่ต้นอะไรเนี่ย พับอ๋อต้นพับพับ พับมันเราไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อ มันมีหลายพักมั้ง
อันนี้พับโบราณไง
ค่ะเดี๋ยวเรากลับไปอีกฝั่งเดิมกัน เดี๋ยวเราดูทางด้านด้านล่างซ้ายมือกันก่อนไม้พุ่มค่ะ
พัดนางเสีย
คือพลับนางชี ตัวนี้เนี่ยคนไทยนิยมปลูกเป็นไม้
อันนี้คือพันนังขี
อ๋อเนี่ยพัดนางชี
ฟอกอากาศกันด้วย แถมเขายังมีความเชื่อและเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆด้วยนะคะว่า ปลูกไว้เพื่อเสริมเกียรติและก็ศักดิ์ศรีขับไล่สิ่งชั่วร้ายและสิ่งอัปมงคล
อ่า
ให้ออกไปจากชีวิตของพวกเรานั่นเอง
นี่นาเขาเปลี่ยนเลย
ติดกันค่ะลำต้นขนาดเล็กทางด้านซ้ายคือกาแฟเมล็ดกาแฟมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางและก็บำรุงหัวใจ
ตายไม่ไปหรอก
แต่อย่าบริโภคกาแฟมากจนเกินไปไม่งั้น
นี่ แอลอยู่นี่
อ๋อ
จะทำให้เกิดผลข้างเคียงค่ะ
เจ้าก็มี
บ้านค่อยงามมาก
ด้านล่างไม้พุ่มนะคะ
เออ
ซ้ายมือเตยหอมหรือใบเตย
เตยหอม
นำเขาเนี่ยไปแต่งสีแต่งกลิ่นในอาหารทำเครื่องดื่มทำขนมได้หมดเลยค่ะ ตามอำเภอใจชอบเราเลย
ทับทิมทับทิม
ทับทิม
เขาบอกแค่ว่าบางบางบางทีก็บอกแค่เดินผ่านก็หอมแล้วนะเตยหอมอ่ะ
อืม
อืมแต่จมูกเราก็ไม่เคยได้ได้กลิ่น
ได้กิน
มันอยู่ที่ดินก็ไม่รู้
อืม อืม
กับกลุ่มของยาขับประจำเดือนเลย
กุ้ยช่าย
ยกตัวอย่างด้านล่างค่ะ
เอากินประจำเออ
คือต้นผักเป็ดแดง ตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปตำได้นะคะ
หางเป็ดแดง
รับประทานมีส่วนช่วยบำรุงภายในของสตรีหลังคลอด
โอ้อันนี้ถ้าถ้าบุบอกนี่บูฮู
ต้นไม้ใหญ่กำลังแผ่กิ่งก้านอยู่ทางด้านซ้ายมีชื่อว่าไทรย้อยใบแหลม
ยา เหมือนยาเลยนะ เออ
รากอากาศของไทรย้อยใบแหลมเนี่ยสามารถนำไปสกัดได้นะคะก็จะมีส่วนช่วยบำรุงน้ำนมเช่นกัน
ถ้าเดินเดิน เดินดูเองก็ดูแบบบ้าๆบอๆ
อีกทั้ง ไทรย้อยใบแหลมยังเป็นไม้มงคลพระราชทานประจำกรุงเทพมหานครด้วย
นี่อะไร การผูก
การ
ขวามือค่ะว่านหางจระเข้ที่เราน่าจะคุ้นเคยกัน
รู้จัก
วุ้นไปทาไว้ตรงแผลได้ไม่ว่าจะเป็นแผลสดแผลถลอกหรือแผลไฟไหม้สมานแผลได้ดีเลยค่ะ
อ๋ออันนี้รู้จัก นี่มีผักตบด้วย
ยาปองทอง นี่แหละผักตบอันนี้ผักตบเตี้ย
ต้นไม้ใหญ่ทางด้านขวาสารพีทะเลหรือต้นกระทิงต้นนี้จะเป็นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดระยองนะคะ
มันมีเตี้ยมันมีเตี้ยกระสูง ต้นไหนต้นกระถินอันนี้บุตร
ต้นกระทิงมี
ที่เรียกว่าต้นกระทิงเพราะว่าลักษณะเนี่ยถ้ามองดีๆจะมีความคล้ายกับเขาของเจ้ากระทิงนั่นเอง
อ๋อนู่นสองต้นใหญ่นู่น
นี่เหรอ
ตอนนี้กลับมาอยู่ในกลุ่มของพืชหอมเช่นเดิมนะคะเดี๋ยวเราแนะนำทางด้านขวามือ
อ๋อ
มีต้นรวงผึ้งค่ะเป็นลำต้นขนาดกลางเป็นไม้มงคลประจำในหลวงรัชกาลปัจจุบัน
นี่ต้นรวงผึ้ง
ติดกันค่ะจำปีสิรินธรเป็นพันไม้หายากที่บนโลกนี้พบได้ที่จังหวัดลพบุรีประเทศไทยเราเท่านั้น ปิดท้ายด้วยโซนจำปาจำปีจำปูจำปาขาวดอกพวกนี้มีกลิ่นหอมค่ะสามารถนำไปร้อยมาลัยได้ สำหรับในการบรรยายในครั้งนี้จะเป็นการบรรยายแบบ guideline คร่าวๆจากเจ้าหน้าที่
เก่งว่ะ
หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ประชาสัมพันธ์หรือว่าดูที่แฟนเพจ Facebook สวนสมุนไพรเราค่ะ ยังไงแล้วขอฝากสถานที่นี้ไว้นะคะสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพเราจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ ปิดแค่วันจันทร์วันเดียวเท่านั้น ในอาคารและบริการรอบรถค่ะจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ขอเน้นย้ำว่าการเข้าเยี่ยมชมที่นี่ไม่เก็บค่าใช้จ่ายค่ะเข้าเยี่ยมชมได้ฟรีทุกจุดเลย ยังไงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณมากที่เดินทางมาเที่ยวสวนสมุนไพรเราไว้โอกาสหน้าแวะมาระยองก็แวะมาเที่ยวกันอีกวันนี้เนี่ยต้องขอให้ทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะโล
โด
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ้าวพี่ถามอีกนิดนึง